เช้าวันที่ 17 มิถุนายน พระ สันตะปาปาฟรังซิสทรงต้อนรับพระภิกษุวัดโพธิ์จากประเทศไทย ที่เดินทางมายังนครวาติกันเพื่อฉลอง 50 ปี ที่สมเด็จพระวรรณรัตน์พระสังฆราชองค์ที่ 17 ทรงพบปะกับพระสันตะปาปาเปาโลที่ 6 เมื่อวันที่ 5 มิถุนายนคริสตศักราช 1972 พระสันตะปาปาเน้นการเสวนาที่เป็นมิตรและความร่วมมือระหว่างศาสนา ซึ่งเราคาทอลิกและชาวพุทธมีเหมือนกัน พระพุทธเจ้าและพระเยซูเจ้าทรงเข้าใจถึงความจำเป็นต้องเอาชนะอัตตาความเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว ซึ่งก่อให้เกิดความขัดแย้งและความรุนแรง พระสันตะปาปาทรงขอให้พยายามร่วมมือกันสร้างโลกให้ดีขึ้นต่อไป วันนี้เป็นหน้าที่ของเราชี้นำบรรดาสัตบุรุษ ให้เข้าใจความจริงว่า เราทุกคนเป็นพี่น้องกัน เราต้องทำงานร่วมกัน เพาะปลูกเมตตาธรรม และเราต้องกัลยาณมิตรสำหรับทุกคน เป็นพิเศษกับบรรดาผู้ยากไร้ชายขอบสังคม พระสันตะปาปาทรงอวยพร และรับพรจากบรรดาพระภิกษุด้วย
Years.